ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆยุวกาชาดของคุณครูนะคะ คลิปที่แล้วนะคะคลิปที่แล้วหนูได้ดูในเรื่องของการร้องเพลงนะคะทีนี้ครูทวนนิดเดียวนะคะก็คือเราจำง่ายๆเลยนะคะ1นะหลักในการร้องเพลงที่ครูบอกแล้ว1เราจะต้องมีเส้นเสียงนะคะหรือว่าเสียงที่มีประสิทธิภาพนะคะมีการดูแลเส้นเสียง2นะคะ นักเรียนจะต้องมีสมาธินะคะในการฝึกร้องเพลงนะคะยุวกาชาด แล้วก็อันที่3นะคะครูบอกแล้วว่าเป็นเรื่องของ feeling นะคะ feeling หรือว่าเรื่องของอารมณ์นะคะอารมณ์เพลงในการที่จะขับร้องนะคะในส่วนของยุวกาชาดเพลงบังคับที่เราต้องใช้จริงๆแล้วมีเพลงเยอะมากค่ะเป็นประมาณเป็น20กว่าเพลงทีเดียวนะคะแต่ว่า เพลงที่บังคับที่เราจะใช้ร้องยุวกาชาดจริงๆเนี่ย มีในกิจกรรมยุวกาชาดช่วงเข้าค่ายหรือว่าช่วงที่นักเรียนปฏิบัติสม่ำเสมออยู่เนี่ยประมาณ4เพลงด้วยกันนะคะก็คือ เพลงมาร์ชยุวกาชาดนะคะแล้วก็เพลงบริการ นะคะแล้วก็ลาวดวงเดือนยุวกาชาดแล้วก็เพลงที่นักเรียนคุ้นหูแต่ยังชอบร้องผิดเสมอเสมอแล้วก็จำเป็นจะต้องใช้จริงๆเลยนะคะก็คือเพลงสามัคคีชุมนุม นะคะ4เพลงที่ครูจะสอนพวกเรานะคะ มันจะมีคลิปอยู่แล้วนะในวิดีโอที่นักเรียนสามารถเข้าไปดูได้เดี๋ยวครูจะส่งเข้าไปให้พวกเราดูนะคะแต่ว่าให้นักเรียนรู้ก่อนว่าสำเนียงหรือว่าเทคนิคในการร้องเนี่ยเป็นยังไง นะคะเพลงแรกนะคะเป็นเพลงมาร์ชยุวกาชาดนะคะเดี๋ยวเด็กลองร้องเด็กๆลองร้องตามครูนะคะลองคลอลองฝึกนะคะเนื้อเพลงครูส่งเข้าไปให้พวกเราด้วยนะคะแล้วเราลองร้องคลอดูนะคะ พวกเรา ยุวกาชาดพวกเราหมายมาดบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ทั่วไป ไม่รังเกียจเดียดฉัน พวกเรานั้นภูมิใจ และเต็มใจ บำเพ็ญประโยชน์ทุกคน ลองคลอครูอีกครั้งนะคะครูทราบว่านักเรียนดูเนื้อเพลงแล้วก็ยังงงๆอยู่เพราะว่าเรายังจำเนื้อเพลงไม่ได้มันเป็นความใหม่แต่เด็กๆเนี่ยสมองจะจำดีลูกแล้วก็หนูก็จะมีความเร็วนะคะพอคลอกับครูไปหลายๆครั้งแล้วหนูลองไปฝึกร้องตามคลิปหนูก็จะร้องได้พออีกอาทิตย์หนึ่งเวลาเราเจอกันนะคะเพราะว่าอาทิตย์นี้20ใช่ไหมคะโรงเรียนเปิด29เราก็จะเจอกันอาทิตย์ถัดไปหนูก็สามารถมาร้องกับครูได้อีกครั้งหนึ่งครูก็จะประเมินจากพวกเราดูนะคะเดี๋ยวครูจะลองร้องให้พวกเราแล้วก็เราลองคลอกับครูโดยดูเนื้อเพลงไปด้วยนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะอีกครั้งหนึ่งเพลงนี้เป็นเพลงมาร์ชยุวกาชาดนะคะ พวกเรา ยุวกาชาดพวกเราหมายมาดบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ทั่วไป ไม่รังเกียจเดียดฉันพวกเรานั้นภูมิใจ และเต็มใจ บำเพ็ญประโยชน์ทุกคน ได้ไหมคะครูว่าน่าจะพอจะได้เนาะครูก็ไม่รู้ว่าเด็กๆได้แค่ไหนนะคะแต่ว่าที่สำคัญเราดูอักขระเนื้อเพลงแล้วก็พยายามจำเนื้อเพลงให้ได้นะคะหนูก็จะได้นะคะแล้วเราได้มาใช้เวลาเราเข้ากิจกรรมเข้าค่ายยุวกาชาดกันจริงๆนะคะผ่านนะเพลงยุวกาชาดมาร์ชยุวกาชาดแล้วเดี๋ยวหนูลองไปฝึกร้องกับในคลิปวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้ครูสอนเทคนิคนะคะในการฝึกร้องของพวกเรานะคะเพลงที่2นะคะเพลงนี้ก็มีความจำเป็นมากๆเหมือนกันเพราะว่าชาวยุวกาชาดเนี่ยจะต้องมีลักษณะของนิสัยการบริการนะคะเพราะว่า ไม่ทราบนักเรียนเรียนประวัติของยุวกาชาดมาแล้วนะคะ ที่อันรีดูนังได้เป็นผู้ที่ก่อกำเนิดยุวกาชาดมีการรบกัน2ชาตินะคะทั้ง2ชาตินี้เสียเลือดเสียเนื้อเท่ากันนะคะแต่ว่ายุวกาชาด ตอนนั้นก็คือเป็นกลุ่มที่บำเพ็ญประโยชน์นะคะสองชาติเราไม่แยกว่าชาติไหนเป็นชาติไหนแยกว่าเป็นคนมีชีวิตแล้วเราก็เสียสละเลือดเนื้อบำรุงกำลังกันทุกอย่างเสริมทับเข้าไปนะคะเป็นการช่วยเหลือเหมือนกันในเรื่องของทางการแพทย์นะคะถ้าหนูดูติดตามข่าวเราอย่าไปรังเกียจว่าเอ้ยคนงานพม่านะเราไม่ฉีดวัคซีนให้เอ้ยคนงานประเทศลาวนะคะเขาฉีดให้หมดเลยค่ะนักเรียนดูคนไทยที่อยู่ในประเทศลาวก็เช่นเดียวกันถ้าหนูติดตามข่าวนะคะอันนี้ออกนอกเรื่องนิดหนึ่งนะคะ หนูติดตามข่าวก็เช่นเดียวกันนะคะก็จะฉีดวัคซีนให้มีการดูแลอันนี้คือเป็นเรื่องของจิตวิทยาทางการแพทย์นะคะคุณธรรมจริยธรรมมโนธรรมเนาะโอเคทีนี้เพลงต่อไปนะคะที่ ครูจะฝึกให้พวกเราร้องนะคะก็คือเพลงยุวกาชาดนะคะเอ้ยโทษนะคะขอโทษเมื่อกี้เรามัดยุวกาชาดไปแล้วนะคะตอนนี้เราจะเรียนเรื่องของเพลงบริการนะคะมันจะมีสร้อยอยู่ด้วยนะคะ หนูก็นั่งหลังตรงๆนะคะลองฝึกดูนะคะ เพลงบริการนะคะ บริการบริการงานที่พวกเราทำ เป็นประจำเราทำไปไม่เคยคิดกลัวเกรงเฮ้บริการบริการงานที่พวกเราทำ เป็นประจำเราทำไปไม่เคยคิดรวนเร เราทำด้วยความยินดี ไม่เคยคิดที่จะเบื่อเพราะเรานี่เป็นยุวกาชาดหน่วยงานบริการ เก็บกวาดเราทำทุกอย่าง สะอาดทุกทางที่ผ่าน หน้าที่ทุกๆสถานเรานี้บริการทั่วไป บริการบริการงานที่พวกเราทำ เป็นประจำเราทำไปไม่เคยคิดรวนเรเฮ้ พอจะได้ไหมคะ นะคะครูว่าน่าจะได้นะคะไม่ยากเกินไปนะคะแล้วก็มีสร้อยน่ารักน่ารักด้วยบริการบริการงานที่พวกเราทำ เป็นประจำเราทำไปไม่เคยคิดรวนเร นะคะแล้วเดี๋ยวหนูลองไปฝึกร้องกับ ใน YouTube นะคะที่ครูนักเรียนสามารถหาลิงก์ได้นะคะแต่ว่าครูฝึกให้เราร้องพื้นฐานก่อนง่ายๆนะคะเพื่อว่ามันจะเป็นตัวช่วยอีกทางหนึ่งนะคะเพราะว่าถ้าหนูเปิดทีเดียวแล้วร้องทีเดียวหนูน่าจะไม่ได้แต่ถ้าเป็นเทคนิคที่ครูบอกหนูไปหนูเอาหลักตรงนี้เข้าไปใช้หนูก็จะฝึกได้ นะคะพอจะได้นะคะอันนี้เป็นเพลงที่2นะคะเพลงแรกเป็นเพลงมาร์ชยุวกาชาดนะคะแล้วก็เพลงที่2เป็นเพลงบริการนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะเด็กๆบ๊ายบาย